ทีนี้ในท่ามกลางบรรยากาศที่ตลาดมีความผันผวนนะครับการลงทุนอาจจะยากต่อการคาดเดานะครับการลงทุนนอกตลาดหรือที่เรียกกันว่า PrivateEquity ครับมักจะเป็นตัวเลือกครับในหมู่นักลงทุนนะครับเพราะว่าราคาของสินทรัพย์นอกตลาดเนี่ยจะไม่เคลื่อนไหวขึ้นลงหรือว่าได้รับผลกระทบนะครับจากข่าวสารรายวันแต่ว่าราคาของสินทรัพย์นอกตลาดจะขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานที่แท้จริงด้วยนะครับหนึ่งในสินทรัพย์นอกตลาดที่น่าสนใจในปัจจุบันครับคือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่นอกตลาดแต่จะดีสักแค่ไหนถ้าเกิดว่านักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะร่วมลงทุนในโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นอกตลาดนะครับที่เป็นโครงการที่พักอาศัยให้เช่าที่กำลังมาแรงระดับโลกนะครับโดย KBank Private Banking ผู้นำด้านการลงทุนและก็เชี่ยวชาญด้านการลงทุนได้มีการนำเสนอทางเลือกการลงทุนเพื่อเปิดโอกาสรับผลตอบแทนนะครับที่เหนือกว่าให้กับนักลงทุนด้วยวันนี้เราเลยมาชวนนะครับท่านผู้บริหารครับดร.ตรีพลนะครับภูมิวัฒนะนะครับ Senior Managing Director ของ Private Banking Business Head Private Banking Group ธนาคารกสิกรไทยมาคุยเรื่องนี้กันด้วยครับพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเวทสวัสดีครับครับครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของตัวสินทรัพย์ที่เป็นการลงทุนนอกตลาดก่อนนะคะเชื่อว่าหลายคนอาจจะพอได้ยินมาบ้างบางคนก็รู้สึกเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่ทีเดียวค่ะมองว่าจะช่วยลดความเสี่ยงของพอร์ตได้อย่างไรบ้างโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนแบบนี้ค่ะ
อืม ครับผม การลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดนี่มีวิธีการลงทุนหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นนอกตลาดหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกในการลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดนะครับก็สินทรัพย์นอกตลาดส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกตีราคากันไตรมาสละครั้งเหมือนกับเราทำบัญชีเพราะฉะนั้นราคามันไม่เหมือนกับสินทรัพย์ที่อยู่ในตลาดซึ่งมีความผันผวนที่ค่อนข้างสูง ไม่ว่าทางธนาคารกลางจะขึ้นหรือลดดอกเบี้ยก็จะมีการเหวี่ยงตัวของราคานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินทรัพย์นอกตลาดก็จะค่อนข้างนิ่งๆครับแล้วแต่การ เจริญเติบโตของธุรกิจนั้นๆจริงๆนะครับแล้วก็ มูลค่าทางบัญชีต่างๆครับผม
นะครับผมถามเพิ่มเติมอย่างนี้พี่แอดครับเวลาลงทุนไม่ว่าจะลงทุนใดๆก็ตามรวมถึงการลงทุนนอกตลาดก็จะเห็นได้ว่ามีเรื่องของโอกาสมีเรื่องของความท้าทายด้วยดังนั้นนักลงทุนอาจจะบอกว่าขอไปดูได้ไหมว่าผลตอบแทนนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับตั้งแต่ปี 2001 นะครับถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดลงทุนกันตั้งแต่ปี 2001 มาถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าลงทุนในกองทุนสินทรัพย์นอกตลาดเนี่ยนะครับ วันนี้ return แม้กระทั่งเราคิดถึงปีที่แล้วนะครับขึ้นไป 9 เท่า 9 เท่านะครับ
อืม
ในขณะที่ถ้าเราลงทุนเป็นแบบลักษณะกระจายความเสี่ยงนิดนึงนะครับเป็นลักษณะ Fund of Fund ลงทุนหลากหลายในกองทุน กลุ่มของหุ้นนอกตลาดที่หลากหลายเนี่ยวันนี้เราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2001 เนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ย7 เท่า 7.1 เท่านะครับในขณะที่ใน
อือฮึ
S&P 500 ก็ 4.5 เพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนนอกตลาดวันนี้เราเห็นเป็นโอกาสของการลงทุนแล้วมันมีความเสถียร กว่าการลงทุนหุ้นในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่ารายละเอียดที่น่าสนใจแบบนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าแล้วเราจะสามารถเข้าลงทุนได้อย่างไรนะคะโดยเฉพาะใครที่เห็นโอกาสของการลงทุนหุ้นนอกตลาดตอนนี้เรามีสินทรัพย์หรือว่าประเภทของการลงทุนยังไงให้กับลูกค้าบ้างคะ
อืม
ครับในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ KBank Private Banking ก็ offer การลงทุนนอกตลาดมาเรื่อยๆนะครับเรา offer ไปแล้ว6กองด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2019 2020 นะครับ
อืม
2022 2023 จริงๆเรามีกันทุกซีรีส์เลยนะครับปัจจุบันมีอยู่6 กองนะครับมี3กองที่เป็นการลงทุนในต่างประเทศกองแรกที่เราลงนี้เราไปลงในSpaceX
ค่ะ
ด้วยนะครับมีหนึ่งในนั้นก็ลงทุนใน
โอ้
SpaceX แล้วเราก็มีการลงทุนใน หุ้นนอกตลาดในไทยนะครับอสังหาริมทรัพย์ ในไทย ก็มีการลงทุนในช่วงโควิดนะครับเข้าไป support โครงการบางโครงการที่เขา
อืม
มีปัญหาของสภาพคล่องเราก็เข้าไป support นะครับแล้วก็นักลงทุนก็จะได้ return ที่เหมาะสมกับการที่เข้าไป ลงทุนในลักษณะนี้นะครับ ในกองแรกๆที่เราไปลงทุนเนี่ยวันนี้เนี่ยเราเห็นผลตอบแทนนะครับอยู่ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ยังถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ
อืม อืม
ในการลงทุนหุ้นนอกตลาดแต่เรายังมีเวลาที่เงินเนี่ยกำลังจะทยอยกลับมาในอีกหลายๆปีข้างหน้านะครับก็ เราคิดว่าการลงทุนหุ้นนอกตลาดนี้ถ้าเราเห็น track record ของ ในต่างประเทศแล้วก็ในไทยเองเนี่ย เรามีความคาดหวังครับว่าจะอยู่ประมาณ10 กลางๆนะครับในการลงทุนหุ้นนอกตลาดลักษณะนี้ครับ
นะครับผมถามแบบนี้เวลาการลงทุนยังไงก็ตามนะครับเราก็จะบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยง <laughs> การลงทุนในรูปแบบแบบนี้โอกาสเยอะก็จริงครับผมถามพี่เอสว่าความเสี่ยงถ้ามันมีมาจากส่วนใดบ้างครับ
เมื่อเริ่มพูดว่ามันเป็นหุ้นนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจมีความเสี่ยงทางด้านดอกเบี้ยมีความเสี่ยงทางด้าน การ operate หรือการดำเนินการทางธุรกิจนะครับผมว่าการลงทุนเหล่านี้มันหนี ภาวะทางธุรกิจภาวะทางเศรษฐกิจไม่พ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามีกลยุทธ์ต่างๆที่ปรับดีๆเนี่ยผมว่ามันก็ไปได้ธุรกิจเนี่ยวันนี้ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่นะครับยังสามารถดำเนินการได้เพียงแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิด
อืม
recession กำไรอาจจะน้อยลงเท่านั้นเอง
อืม
อืมค่ะทีนี้ล่าสุดนะคะได้ยินว่าทาง KBank Private Banking ก็จะมีกองทุนเปิด United Private Equity Fund 1 ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อยด้วยอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าอันนี้เป็นโอกาสอย่างไรบ้างสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดโดยเฉพาะในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะ
อืม
ก็การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในลักษณะ PrivateEquity เนี่ยผมว่าผมแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ1 คือส่วนของที่ดินผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ซื้อที่ดินเก็บไว้นะครับแล้วก็รอมันขึ้นนะครับ2คือการก่อสร้างนะครับก็เราเห็นคอนโด
อืม
developer หลายท่านเนี่ยก็เอาที่ดินมา develop แล้วก็ขายนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการทำให้เช่านะครับก็คือการไปซื้อ คอนโดซื้อบ้านมานะครับแล้วก็ปล่อยเช่านะครับนี่คือการทำกำไรของอสังหาริมทรัพย์ที่เราเห็นกันทั่วไปไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะครับโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยที่ทำออกมาเป็นกองทุนรวมร่วมกับทาง UOBAM แล้วก็ทางกลุ่มของ HOMA นะครับซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัท
อืม
Acre ซึ่งเป็นบริษัทในอเมริกาเนี่ยซึ่งก็ทำพวกนี้มาก่อนนะครับทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่า
อืม
นะในอเมริกาเราจะเรียกว่า multi family residential นะครับก็คือหลายๆบ้านมาอยู่รวมกันนะครับในเมืองไทยนี่เราเรียกว่าอพาร์ตเมนต์นี่แหละนะครับ
อืม
ก็นักลงทุนส่วนใหญ่ที่ไปลงทุนในลักษณะอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนสถาบันนะครับเขาซื้อทั้งโครงการเลยนะครับซื้อทั้ง complex ใหญ่ๆซื้อทั้งโครงการนะครับที่มีการปล่อยเช่า ทีนี้โครงการที่เราทำในไทยเนี่ยเราทำร่วมกับโฮมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ ทำวิจัยซื้อที่ดินมานะครับทำวิจัยว่ามีผู้เช่าแน่ๆแถวนี้นะครับซื้อที่ดินมานะครับก่อสร้าง แล้วก็หาผู้เช่าพอผู้เช่าสัก 90-95% เนี่ยเราก็จะทำการขายต่อให้นักลงทุนสถาบันหรือไม่ก็ขายต่อเข้า REIT ในจริงๆแล้วในเมืองไทยเนี่ยคอนเซปต์นี้มันมีอยู่นะครับแต่ไม่ใช่เป็นการ ลงทุนในอพาร์ตเมนต์เราจะเห็นห้างสรรพสินค้าหลายแห่งก็ ขายเข้า REIT นะครับ warehouse หลายแห่งก็ขายเข้า REIT เหมือนกันนะครับแต่คอนเซปต์ของการทำอพาร์ตเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่มันเราจะเห็นในต่างประเทศแล้วก็ยังไม่ค่อยเกิดในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำโปรเจกต์ลักษณะนี้ก็เป็น โปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหม่มากนะครับในเมืองไทยแล้วก็เรา ทางโฮมาเองเนี่ยเริ่ม develop แล้วนะครับปัจจุบันมีโครงการที่ fully operate หรือ operate เต็มตัวแล้วนะครับอยู่ที่ภูเก็ตเราเรียกว่าโฮมาภูเก็ตทาวน์นะครับ
อืม
ซึ่งโปรเจกต์ลักษณะนี้ 95% occupancy มี cash yield อยู่ประมาณ 11% นะครับเรามีการกู้ยืมอยู่ประมาณ 35% ของ LTV เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วขายโปรเจกต์เหล่านี้ได้ให้นักลงทุนสถาบันครับ
ครับถามพี่เพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่าสินทรัพย์ประเภทนี้ความพิเศษความน่าสนใจของมันคืออะไรครับ
จริงๆแล้วเราอยู่กับ real estate เนี่ยผมว่า ด้วยความที่ real estate มันก็ไม่ได้หายสาบสูญไปไหนนะครับก็มันมีความเสถียร
อ่า
มากกว่าสินทรัพย์อื่นๆนะครับ สองคือ ผลตอบแทนครับผลตอบแทนก็จะมี ความน่าสนใจความดึงดูดนะครับถ้าสมมติว่าเราไปซื้อห้องให้เช่าปล่อยเช่าเองเนี่ยอาจจะได้สัก 5% ผลตอบแทนนะครับในขณะที่ การทำตั้งแต่ซื้อที่ดินมา develop แล้วก็ขายเนี่ยความคาดหวังผลตอบแทนอยู่ระดับประมาณ 20% นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยมันอาจจะถึงนักลงทุนนะครับประมาณสัก 14% นะครับอันนี้คือตัวเลขที่ทางทีมงานเนี่ย estimate หรือประมาณการมาจากตั้งแต่ตัวเลขตั้งต้นนะครับเวลาเราไปลงทุนอะไรเราก็คาดหวังว่าเราจะทำโครงการแต่ละโครงการได้เท่าไหร่แต่คอนเซปต์ของเราคือการขายให้นักลงทุนสถาบันถามว่านักลงทุนสถาบันต้องการอะไรหนึ่งคือ มีผู้เช่าอย่างสม่ำเสมอนะครับเราจะทำให้ผู้เช่า happy ก็ต้อง create community สมัยนี้นี่ต้อง create community เราไปเช่าคอนโดเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รู้จักข้างห้องหรอกครับ แต่โครงการลักษณะนี้เขาเน้นในการที่การอยู่ร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น co-working space เตะบอลร่วมกันดูหนังร่วมกัน มี pool party ร่วมกัน เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมี activities ตลอดเวลานะครับสองคือเรื่อง sustainable นะ sustainability การสร้างตึกเพื่อให้ขายกับนักลงทุนสถาบันเนี่ยผมว่า เรื่อง environment ต่างๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆ การมี solar rooftop สำคัญมากนะครับ การ develop เพื่อไม่ให้มี impact ต่อ สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ปกติเราไปเช่าห้องเนี่ยเราก็ต้องไปดูแลห้องนะครับ อันนี้มี professional มาดูแลให้ มาจัดการบริหารจัดการให้นะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งคือโครงการทุกโครงการเนี่ยเนื่องจากมันเป็นการร่วมทุนระหว่าง กองทุนที่เรากำลังจะ create ขึ้นมากับ นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ในการใช้ BOI ในการเข้ามาลงทุนลักษณะนี้นั้นสิทธิ์ต่างๆของ BOI ก็ยังคงอยู่นะครับในแต่ละโปรเจกต์เราคาดหวังว่าจะมีสัก 6-7 โปรเจกต์ที่เราจะเข้าไปลงทุนนะครับ วันนี้เนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่ากองทุนเนี่ยถืออยู่แล้วประมาณ 4 โปรเจกต์ครับ
ทีนี้เวลานักลงทุนใส่เงินเข้าไปเนี่ยเขาลงทุนในรูปแบบไหนคือซื้อเป็น unit หรือเปล่าหรือซื้อเป็นหน่วยแล้วก็เราเอาบริหารจัดการอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้ return กลับมารวมถึงตัวสภาพคล่องคือเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะราคามันเป็นไตรมาสละครั้งแล้วถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนมือซื้อขายทำได้ยังไงบ้างคะ
ครับกองทุนนี้เป็นกองทุนรวมนะครับที่ให้กับนักลงทุนรายใหญ่เท่านั้นนะครับลักษณะของ Ultra High Net Worth Investor ลักษณะนักลงทุน UI นะครับก็ เรามีความคาดหวังว่า 5 ปีเนี่ยเราสามารถจะ คืนเงินได้หมด แต่อย่างไรก็ตามเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอาจจะขอ extension ได้ไม่เกิน 2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำการ filing กับกลตเนี่ยก็ทาง UOB ก็ filing ไว้ 7 ปีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราสามารถขายตึกได้เราก็จะ ทางกองทุนก็จะคืนผลตอบแทนและก็ผลกำไรให้นักลงทุนครับ ก็อันนี้มันไม่ได้ เป็นการตายตัวว่าเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรามี liquidity เมื่อไหร่ที่เราสามารถขายตึกเหล่านี้ได้นะครับก็จะมีการคืนเงินให้ลูกค้าครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอยู่ในเฟรมภายใน 7 ปีนะครับแต่ว่าเรามีความคาดหวังว่ามันควรจะสั้นกว่า 5 ปีครับ
ครับพี่ครับการลงทุนแต่ละแบบอาจจะเหมาะกับนักลงทุนแต่ละส่วนไม่เหมือนกันนะครับกองทุนนี้เนี่ยเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนแล้วก็สามารถที่จะลงทุนผ่านช่องทางใดได้บ้างครับ
ผมตอบคำถามหลังก่อนนะครับ
อืม
กองทุนนี้ ทาง KBank Private Banking เป็นผู้ขายแต่เพียงผู้เดียวนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยต้องเป็นนักลงทุนที่ เป็น qualified investor นะครับมีเป็น ultra high net worth individual เป็นบุคคลที่มีสินทรัพย์สูงนะครับ กองทุนนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่สามารถที่จะ ไม่ต้องการใช้สภาพคล่องในระยะสั้นๆนะครับใช้สภาพคล่องในระยะ 3 ปี 5 ปีนะครับหรือว่า7 ปีที่สามารถ lock up ได้นะครับ ผลตอบแทนเนี่ยจริงๆแล้วก็เหมาะสมกับเวลาที่เราขาดสภาพคล่องเหล่านั้นนะครับ ผมกำลังบอกว่าต้องเข้าใจธุรกิจ ต้องเข้าใจสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังว่านี่คือการลงทุนในธุรกิจจริงๆจังๆนะครับไม่เหมือนกับสิ่งที่เข้าไปแล้วก็ลงทุนในซื้อหุ้นในตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันนี้ต้องอาศัยความเข้าใจของนักลงทุนด้วย ก็ ต้อง ทาง KBank Private Banking ก็พยายามจะให้คำแนะนำนะครับและคำอธิบายว่าการลงทุนลักษณะนี้เป็นยังไงมีความเสี่ยงยังไงก็ในรายละเอียดเนี่ยต้องติดต่อทาง private banker ครับ
ขออนุญาตถามเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเพื่อให้นักลงทุนเข้าใจตรงกันหมายถึงว่าตลอด5บวก1บวก1หรือประมาณ7ปีเนี้ยนักลงทุนจะไม่ได้ return กลับมาจนกว่าจะครบปีที่7คือเมื่อขายสินทรัพย์ได้ก็จะได้รับ return เฉลี่ยประมาณ 14% ต่อปีสะสมไปรวมทั้งเงินต้นด้วยแบบนี้เข้าใจถูกต้องไหมคะ
14% เนี่ยต่อปีถูกต้องครับแต่ว่าเงินอาจจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับเมื่อเราขายโครงการได้ผมยกตัวอย่างนะครับโครงการแรกเนี่ยสร้างเสร็จแล้วมีกำไรแล้ว มีกระแสเงินสดแล้วนะครับเกิดพรุ่งนี้มีเราลงทุนไปอีก 2-3 อาทิตย์มีคนมาขอซื้อ ด้วยราคาที่เหมาะสมนะครับแล้วเราเห็นด้วยกับราคานั้น
อือฮึ
เราก็อาจจะขายแล้วก็คืนเงินให้ลูกค้าเลย นะครับ
อืม
คือการขายเนี่ยเป็นเหตุผลของหลายๆเหตุผลนะครับว่าบางทีที่ดินเนี่ยมีคนมา offer ถูกฝาถูกตัวก็สามารถขายได้ทันทีนะครับ
ค่ะ
ในที่ดินจุดที่เราพูดถึงเนี่ยอยู่ที่ภูเก็ตซึ่งราคาที่ดินที่ภูเก็ตวันนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงที่เป็นขาขึ้น ก็ไม่รีบครับไม่จำเป็นต้องรีบที่จะขายนะครับเราเห็นที่ดินที่เป็นที่ดินเปล่าเยอะแยะนะครับแต่ที่ดินที่ไม่ใช่ที่ดินเปล่าแล้วมีผลตอบแทนที่มันสม่ำเสมออย่างเงี้ยนะครับสร้างเสร็จแล้วผลตอบแทนที่มันสม่ำเสมอมันมีผู้ซื้อที่รองรับอยู่ครับ
อืม อืม
ท้ายนี้ทางด้านพี่เอสมีอะไรอยากจะฝากถึงนักลงทุนที่อาจจะมีความสนใจในกองทุนนี้บ้างครับ
ครับก็อยากจะฝากไว้ว่ากองทุนลักษณะนี้ก็สำหรับ ลูกค้า KBank Private Banking แล้วก็ High Net Worth หลายๆท่านนะครับถ้าสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามานะครับแล้วก็ เราจะเข้าไปอธิบายให้ฟังว่าผลตอบแทนความเสี่ยงการลงทุนลักษณะนี้เป็นไงบ้างปีนี้เป็นปีที่ยากครับ เป็นปีที่เราเชื่อว่ามีความผันผวนสูงดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนเนี่ยผมอยากจะให้ลงทุนอย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็การลงทุนในลักษณะของ private asset เหล่านี้นะครับมันจะช่วยทำให้ portfolio เนี่ยมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีขึ้นแล้วก็เสถียรมากขึ้นครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาพูดคุยกันนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอสครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ ดร.ตรีพล ภูมิวัฒนะนะคะ Senior Managing Director Private Banking Business Head Private Banking Group ธนาคารกสิกรไทยนะคะอาจจะเป็นสินทรัพย์ที่อาจจะไม่คุ้นสำหรับนักลงทุนทั่วไปนะคะเพราะว่าเป็น PrivateEquity หรือว่าเป็นสินทรัพย์นอกตลาดนะคะโครงการนี้ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะโดยตัว UOBAM นะคะก็จะไปร่วมกับโฮมาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะเขาจะไปซื้อตึกไปก่อสร้างนะคะแล้วก็ทำให้มี occupancy rate นะคะพร้อมทั้งท้ายที่สุดก็จะขายตัวตึกนะคะพูดง่ายๆคือระดมทุนไปนะคะเพื่อที่จะไปทำอสังหาริมทรัพย์แล้วก็สร้างผลตอบแทนนะคะให้กลับมาได้คาดว่าจะเฉลี่ยประมาณ 14% ต่อปีนะคะส่วนวันที่จะได้คืนตัวเงินต้นเนี่ยนะคะแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าขายสินทรัพย์ตัวอสังหาริมทรัพย์ได้เมื่อไหร่นะคะซึ่งไม่ได้มีกำหนดชัดเจนแต่ว่าคาดว่าภายใน5ปีจะสามารถขายได้หรือสามารถขยายไปได้อีก2ปีก็คือราวๆ7ปีถ้าล็อกเงินไว้ได้สร้างผลตอบแทนราวๆ 14% แล้วก็ไม่ต้อง กังวลใจกับความผันผวนของตลาดนะคะตัวกองทุนเปิด United Private Equity Fund 1 ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อยก็อาจจะเป็นทางเลือกให้กับใครหลายคนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามทาง KBank Private Banking ได้นะคะที่เขาหาโอกาสในการลงทุนมาให้กับนักลงทุนอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
นะเพราะว่าตลาดในช่วงปีที่ผ่านๆมาผันผวนมากนะครับการที่เราสามารถที่จะเจอนะครับการลงทุนใหม่ๆนะครับที่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจด้วยนะครับสอบถามข้อมูลบริการเพิ่มเติมนะครับหรือว่าติดต่อนะครับ private bankers นะครับที่ดูแลหรือว่าติดต่อ KBank Private Banking Contact Center ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นี้เลย 02 888 8811 ย้ำอีกทีนะครับ 02 888 8811 สำหรับคนที่มีความสนใจกองทุนเปิด United Private Equity Fund 1 นะครับตรงนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ด้วยนะครับเชิญครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ